يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความโปรดปราน ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังสถานี New ที เอ็ม Channel นะครับซึ่งทางสถานีเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดนะครับการอ่านคุตบะห์วันศุกร์ที่นครมักกะฮ์ ซึ่งวันนี้ผมนะครับยาซินขยันหา ก็รับอามานะห์หน้าที่ตรงนี้ที่จะมาสรุปความหมาย นะครับซึ่งก็จะหยิบยกในบางส่วน บางตอนของคุตบะห์ ของเชคเนี่ยของบรรดาคอเตบ ประจำมัสยิดฮารอมเนี่ยที่เขาได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอ่านคุตบะห์นะครับก็เอามาสรุปให้พี่น้องได้เข้าใจ เป็นภาษาไทยซึ่งก็หยิบยกมาในบางส่วนบางตอนเท่านั้นนะครับก็ไม่ใช่ทั้งหมดของคุตบะห์นะครับของคอเตบที่ประจำมัสยิดฮารอมพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหกนะครับ เป็นวันศุกร์ที่สิบหกเดือนชาวาล นะครับฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบสองนะครับซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พี่น้องครับวันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ในการ อ่านคุตบะห์ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคอเตบในวันนี้ ก็คือเชคด็อกเตอร์ อับดุลลอฮ์อัลยูฮานี นะครับซึ่งวันนี้ ฟาดิลตุเชคนะครับหรือเชคด็อกเตอร์ฟาดิลตุเชคด็อกเตอร์อับดุลลอฮ์อัลยูฮานีเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการ อ่านคุตบะห์วันศุกร์ในวันนี้ นะก็เป็นวันที่สิบหกเดือนชาวาลแล้วก็ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการเป็นอิหม่ามนำละหมาดวันศุกร์ที่ มหานครมักกะฮ์ที่มัสยิดฮารอมเช่นเดียวกันพี่น้องครับ วันนี้เชคด็อกเตอร์ อับดุลลอฮ์อัลยูฮานีเนี่ย ก็ได้พูดเนื้อหาในคุตบะห์ นะที่หยิบยกหะดีษ นะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งหะดีษตรงเนี้ยถือว่าเป็นหะดีษกุดซีนะครับเป็นหะดีษ ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวกับบ่าว ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกถึงนะเกี่ยวกับคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษบทนี้นะครับนะท่านอบีซัรเนี่ยเป็นผู้ที่รายงานหะดีษบทนี้มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับซึ่งในตอนต้นของคุตบะห์เนี่ย เชคดอกเตอร์อับดุลลาห์อันยูฮานีก็หยิบยกหะดีษนะซึ่งเป็นหะดีษที่ยาวพอสมควรเป็นหะดีษกุดซี แล้วก็ได้อธิบาย นะครับถึงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งผมก็ จะได้นำมา หะดีษบทนี้แล้วก็ให้ความหมายเป็นภาษาไทย ให้ท่านพี่น้องได้รับความเข้าใจเป็นภาษาไทยด้วย หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีซัร อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอละ ยะกูลุลลอฮุตะอาลา นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้กล่าวอัลลอฮฺจะกล่าวนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวยาอิบาดีซึ่งอัลลอฮฺได้กล่าวนะกล่าวกับใครกล่าวกับปวงบ่าวของพระองค์ในวันนั้น ยาอิบาดีโอ้ปวงบ่าวของฉัน นะโอ้ปวงบ่าวของยาอิบาเนี่ยแปลว่าโอ้ปวงบ่าวของฉันอินนีฮัรรัมตุอัซซุลมะอะลานัฟซิฮีแท้จริงฉันได้ ห้าม นะครับได้ห้ามการฉ้อฉลอัซซุลก็คือการฉ้อฉลการคดโกง นะ หมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนักวิชาการหะดีษได้บอกว่าตะฮรีมะซุล อัลลอฮ์ได้ห้ามบ่งบอกถึงการห้ามการฉ้อฉล นะครับอัลลอฮ์ได้บ่งบอกถึงการห้ามการฉ้อฉล นะอะลานัฟซีต่อตัวของพระองค์หมายถึงว่า อัลลอฮ์ไม่ต้องการให้ปวงบ่าวของพระองค์เนี่ยกระทำการฉ้อฉลหรือการคดโกงหรือการฉ้อฉลซึ่งกันและกันต่อมนุษย์ด้วยกัน นะวะจะอันตุฮูบัยนะกุมมุฮัรรมันฟะลาตุซอลิมูยาอิฟะลาตุซอลิมู นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อว่าและฉันได้ทำให้การฉ้อฉลเนี่ยในระหว่างพวกท่านเนี่ยมุฮัรรอมเป็นสิ่งต้องห้ามเลย นะหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีได้รายงานว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวกับบ่าวของพระองค์ว่าโอ้องค์บ่าวของฉันฉันได้ห้ามการฉ้อฉลและทำให้การฉ้อฉลเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามในระหว่างพวกท่าน นะเป็นสิ่งต้องห้ามในระหว่างพวกท่านพวกท่านอย่าได้ฉ้อฉลกันนะพวกท่านอย่าได้คดโกงกันนะ พวกท่านอย่าได้ฉ้อฉลอย่าได้เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะในระหว่างพวกท่าน ที่พวกท่านเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอย่าได้ฉ้อฉลอย่าได้คดโกงซึ่งกันและกันนะ ฟาลาตุซอลิมูเนี่ยอย่าทำการคดโกงอย่าทำการฉ้อฉลซึ่งกันและกัน ยาอิบาดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวต่ออีกว่า ยาอิบาดีโอ้ปวงบ่าวของฉัน นะอัลลอฮฺกล่าวโอ้ปวงบ่าวของฉัน นะกุลลุกุมดอลุน พวกท่านทั้งหลายเนี่ย นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกท่านทั้งหลายโอ้ปวงบ่าวของฉันพวกท่านทั้งหลายเนี่ยกุลลุกุมดอลุนพวกท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่หลงผิด นะอัลลอฮฺบอกว่ามนุษย์ทุกคนน่ะหลงผิดพวกท่านทั้งหลายเนี่ยหลงผิดทั้งหมดเลย นะครับเป็นผู้ที่มีความหลงผิดทั้งหมดอิลลามันฮะดัยตะฮู นะนอกจากผู้ที่ฉันเนี่ยจะชี้นำทางให้กับเขาเท่านั้น พวกทั้งหลายหลงผิดเว้นไว้แต่คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ฮิดายะห์กับเขา เป็นไว้แต่ว่าคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชี้นำทางให้กับเขา เขาไม่หลงผิดอย่างแน่นอน ดังนั้นอัลลอฮฺบอกว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยหลงผิดนอกจากคนที่ฉันเนี่ยชี้นำทางให้กับเขา ฟัสตะดูนีพวกท่านทั้งหลายจงขอการชี้นำจากฉัน นี่ไงพวกท่านทั้งหลายจงขอการชี้นำจากฉัน ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำไมบอกว่าพวกเรามีความหลงผิดนอกจากคนที่อัลลอฮ์ให้ทางนำกับเขาถึงจะไม่หลงผิดและอัลลอฮ์ก็สั่งใช้ว่าพวกท่านทั้งหลายจงขอการชี้นำจากอัลลอฮ์หมายถึงให้เราขอดุอากับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เนี่ยให้ทางนำกับเราให้อัลลอฮ์ชี้นำทางเรา ให้ไปสู่หนทางที่ถูกต้องให้ไปสู่หนทางที่เที่ยงตรง ฟัสตะดูนี ขอดุอาให้เราให้ฉันเนี่ยขอดุอา ฮะให้ชี้นำทางให้กับฉัน อะฮดีกุม นะและฉันก็ทำไมอัลลอฮ์บอกให้เราขอการชี้นำจากพระองค์แล้วอัลลอฮ์จะทำไงอะฮดีกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะชี้นำทางให้กับพวกท่าน ถ้าพวกท่านเนี่ยขอการชี้นำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็ได้กล่าวต่อยาอิบาดีกุลลุกุมอารุน นะอิลลามันกะเซาตะฮู นะโอ้ปวงบ่าวของฉันพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ทำไมเปลือยเปล่าทั้งหมดเลย นะเป็นผู้ที่อารุนแปลว่าคนที่เปลือยเปล่า นะครับอิลลามันกะเซาตะฮูนอกจากผู้ที่ฉันจะให้เครื่องนุ่มห่มกับเขาเป็นผู้ที่ฉันจะให้การปกปิดจากเขา นะฟัสตักซูนีท่านจงขอการปกปิดจากฉัน หมายถึงว่า พวกท่านจงขอด้วยว่าให้พวกท่านมีเครื่องนุ่งห่มมีการปกปิดเอาเราะห์ของพวกท่านอักซิกุมและฉันก็จะปกปิดให้กับพวกท่าน นะแม้กระทั่ง ตรงเนี้ยหมายถึงว่าแม้กระทั่งการเรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ปกปิดร่างกายก็ให้เราขอดุอาก่อนแล้วให้เรามีเสื้อผ้า ให้เรามีนะอาภรณ์ที่จะปกปิดเอาเราะห์ต่างๆนะครับอวัยวะพึงสงวนของเราให้เราขอดุอากับอัลลอฮ์ นะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปกปิดพวกท่านด้วยกับอาภรณ์นะด้วยกับเสื้อผ้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพวกท่าน นะและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวอีกยาอิบาดีโอ้ปวงบ่าวของฉัน กุลลุกุมญาอิอุน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่หิวโหย เป็นผู้ที่มีความหิวอิลลามันอัตอัมตุฮูนอกจากผู้ที่ฉันเนี่ยให้อาหารกับเขา นะฟัสตัดอามูนีพวกท่านทั้งหลายจงขออาหารจากฉันดิ นะครับ อัตอามูกุมและฉันก็จะให้อาหารกับพวกท่าน พี่น้องครับจากสามวรรคตรงเนี้ย นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะซึ่งเป็นหะดีษกุดซีตรงเนี้ยที่นบีได้กล่าว นะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะ ในเรื่องของการ ชี้นำ ในเรื่องของการหลงผิดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้การชี้นำพวกทั้งหลายหลงผิดหมดนอกจากผู้ที่อัลลอฮฺให้การชี้นำพวกท่านนั้นเป็นผู้ที่เปลือยเปล่านอกจากผู้ที่อัลลอฮฺให้การปกปิดร่างกายของเขาให้ เครื่องนุ่งห่มหรือให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาแล้วก็พวกทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความหิวโหย นอกจากผู้ที่ฉันเนี่ยให้อาหารกับเขาเท่านั้น และอัลลอฮ์ก็บอกให้เราขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องนุ่งห่มก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อนะการหลงผิดหรือว่าการชี้นำต่างๆที่มาจากอัลลอฮ์ให้เราขอการชี้นำคือขอการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชี้นำหนทางที่ถูกต้องเป็นหนทางที่เที่ยงตรงแม้กระทั่งอาหารเราก็ต้องขอจากอัลลอฮ์แม้กระทั่งเครื่องนุ่งห่มเราก็ต้องขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา งานนักวิชาการหะดีษเนี่ยได้บอกว่า ตรงเนี้ย ในเรื่องของการชี้นำที่เราต้องขอ จากอัลลอฮ์ในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเราก็ต้องขอจากอัลลอฮ์ในเรื่องของอาหารการกินเราก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้มันบ่งบอกถึงอุลามะเนี่ยบอกว่าดาลุนอะลาอิฟติกอริลอับอิบาดอิลาร็อบฮิมวะอันฮุมฟุกรออิลัยฮิ ฟะฮุวะมุลอิมุอะลัยฮิมอัลลซียะฮดีมันชาวะยุดอุมันยะชาวะยุกนีมันยะชาวะยัฟกิรุมันยะชา นี่ไงหะดีษเนี่ยได้ให้คำอธิบายว่านะบ่าวทุกคนเนี่ยมีความต้องการไปยังพระเจ้าของพวกเขา คือบ่าวทุกคนเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความต้องการไปยังพระเจ้าของพวกเขาไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบ่าวทุกคนนั้นเป็นผู้ที่ยากจนทั้งหมด และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมเป็นผู้ที่ให้เนียมัต แก่พวกเขา ให้ความโปรดปรานแก่พวกเขาอัลลซียะฮดีมันชาและเป็นผู้ที่ชี้นำให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และให้อาหารกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และให้ความร่ำรวยแก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์วะยัฟกิรุและจะให้ใครยากจนกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ นะฟะฮุวะซุบฮานะฮูอัลลซียักฟิรุซุนูบ และพระองค์นั้นเป็นผู้ที่อภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์วะยัสตุรุอัลอุยูบและเป็นผู้ที่ปกปิดข้อตำหนิต่างๆ ของบ่าวของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ นะครับนี่สามวรรคตรงนี้แสดงถึงว่าบ่าวทุกคนเนี่ยต้องการไปยังอัลเลาะห์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มอาหารเรื่องการชี้นำเราต้องการไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเราไม่สามารถที่จะ ทำขึ้นมาเองนะหรือประดิษฐ์ขึ้นมาเองหรือว่าทำด้วยกับตัวของเราเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่กำหนดแม้กระทั่งแรงนะ ที่เราออกไปทำมาหากินเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ มาทั้งหมดเลย นะหะดีษนี้ยังพูดต่อนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังพูดต่อ นะครับว่ายาอิบาดีโอ้ บวงบ่าวของฉันอินนะกุม ลันตับละกูดุรี นะฟะตะดุรูนี วะลันตับลุกูนัฟอีฟะตัมฟะอูนี นะครับ ตรงนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าท่านเนี่ยไม่สามารถจะให้อันตราย หรือว่าไม่ทำให้เกิดประโยชน์กับฉันได้ ตรงนี้หมายความว่าอุลามะเนี่ยบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหมายถึงบ่าวของพระองค์เนี่ย ลายัสติอูนะอายะดุรฮูวะลายัมฟะฮู หมายถึงว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถจะทำไมให้อันตรายกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ วะลาอายัมฟะฮูหรือไม่สามารถจะให้ประโยชน์อันใดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะฮุวะกอนียุนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีความร่ำรวย นะเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยและไม่ต้องการอะไรใดๆจากบ่าวของพระองค์เลย นะเป็นผู้ที่มีความร่ำรวย วะฮุวะญัลลาวะอะลาและเป็นผู้ที่มีความสูงส่งและมีเกียรติลาตังกุซูมาอาซิฮิมวะลาตัมฟะฮูตออะทุม หมายความว่าอุลามะเนี่ยได้บอกว่า คนที่ทำไม่ดีหรือว่าคนที่ทำชั่วเนี่ย ไม่ได้ทำให้อำนาจของพระองค์เนี่ยลดหย่อนลงเลยนะ หมายถึงว่าการที่เราหรือมนุษย์เนี่ยรวมตัวกันทำความชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่า นะทำไม ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรือว่าทำความชั่วหรือทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนจากคำสั่งพระองค์ก็ไม่ได้ทำให้อำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลดหย่อนแต่ประการใดเลยนะพี่น้อง วะลาตัมฟะฮูตออะทุมหรือแม้กระทั่งว่าพวกเขาจะรวมตัวกันทำการตออัตโอ้เชื่อฟังทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ละหมาดบวชซะกาต นะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับพระองค์เลย นะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับพระองค์เลย ไม่ว่าเราจะทำความชั่วนะอำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังเหมือนเดิม หรือว่าเราจะทำการตออัตต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งวันทั้งคืน อำนาจของพระองค์ก็ยังเหมือนเดิม นะไม่ได้ลดหย่อนหรือไม่ได้เพิ่มให้กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย นะครับมันเป็นการบ่งบอกว่าบ่าวเนี่ยเราเนี่ยเป็นบ่าวพระองค์เราเนี่ยต้องการไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องยังทุกวิถีทางทุกหนทางเนี่ยเราต้องการไปยังอัลลอฮ์ นะครับและนักวิชาการยังบอกว่าบันตออาตุฮุม ละฮุมแต่นักวิชาการบอกว่าการตออัตของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นทำไมฮะมันก็เป็นประโยชน์กับตัวของพวกเขาแหละ การที่พวกเขาตออัตต่อพระองค์เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแต่เป็นประโยชน์กับตัวของพวกเอง นะครับเป็นประโยชน์กับตัวของพวกเองเพราะพวกเขาทำการตออัตแล้วทำไมพวกเขาก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ แต่การตออัตของพวกเขาไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับอัลลอฮ์เลยนะ นะแต่การตออัตของพวกเขานั้นมันเกิดประโยชน์กับตัวของพวกเขาเองตัมฟะฮุมวะมาอาซิฮิมตะดุรฮุมและการที่พวกเขาเนี่ยทำไมทำความชั่ว ทำไมครับมันทำไมมันเป็นการซอเลมต่อตัวของเขาเองเรียกว่ามันเป็นผลพวงผลสะท้อนทำให้เกิดอันตรายตัวเขาเองหมายถึงว่าถ้าพวกเขาทำความชั่ว นะครับในโลกดุนยานี้ในวันอาคิเราะห์พวกเขาจะโดนลงโทษโดนลงไปอยู่ในไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ไง ถ้าพวกเขาทำการตัดพวกเขาก็จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์แต่ถ้าพวกเขาทำการมาอาซีทำการทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะถูกลงโทษ นะครับนี่คือสิ่งที่อุลามะ นักวิชาการหะดีษเนี่ยได้อธิบายถึงหะดีษตรงนี้ว่าในเรื่องของการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีความสูงส่งนะเป็นผู้ที่มีเกียรตินะบ่าวทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการไปยังอัลลอฮ์ นะต้องการไปยังอัลลอฮ์ทั้งหมดเลย นะโดยพระองค์เดียวเลยพวกเขาจะรวมตัวกันนะก็ไม่ทำให้อำนาจของเราเพิ่มหรือลดหรือทำความชั่วก็ไม่สามารถที่ทำให้อำนาจของพระองค์ลดลงได้ นะครับแล้วท่านนบีก็ยังได้กล่าวต่อนะครับว่ายาอิบาดีอินนะกุมตุคติอูนะบิลเลนวันนะฮารวานะอัฆฟิรซุนูบะญิมีอันฟัสตัฆฟิรูนีอัฆฟิรละกุม นะนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวหะดีษนี้ต่อนะหะดีษนี้มันยาวนะครับพอสมควรนะครับแล้วท่านนบีก็กล่าวต่ออีกยาอิบาดีนะได้กล่าวถึงคำพูดของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวกับบ่าวของพระองค์โอ้ปวงบ่าวของฉัน อินนะกุมตุคติอูนะบิลเลนแท้จริงพวกท่านทั้งหลายเนี่ยทำความผิด นะอัลลอฮ์ได้กล่าวกับบ่าวของพระองค์ว่าแท้จริงพวกทั้งหลายเนี่ยทำความผิด นะครับตุคติอูนะบิลไลลิพวกทั้งหลายทำความผิดวันนะฮาริ ทั้งกลางคืนและกลางวัน พวกทั้งหลายเนี่ยทำความผิดทั้งกลางคืนและกลางวัน วะอานะอักฟิรซุนูบะญะมีอันนะและฉันเนี่ยจะเป็นผู้ที่อภัยโทษในความผิดของพวกท่านทั้งหมดเลยฟัสตักฟิรูนี นะอัลลอฮ์บอกว่าพวกทั้งหลายจงขออภัยโทษต่อฉัน อักฟิรละกุมและฉันก็จะอภัยโทษให้กับพวกท่าน พี่น้องครับเนี่ยจากวรรคตรงนี้ที่นบีพูดถึงหะดีษกุดซี นะที่ท่านนบีได้รายงานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า นะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยทำความผิดทั้งกลางคืนและกลางวัน นะอัลลอฮ์บอกว่าฉันจะอภัยโทษให้ ทั้งหมด บาปทั้งหมดของพวกท่านเลยพวกท่านจงขออภัยโทษให้กับฉันดิ หมายถึงว่าพวกท่านเนี่ย เมื่อสำนึกผิดแล้วทำการตบัดตัวต่ออัลลอฮ์แล้วขออภัยโทษให้กับฉันดิอักฟิรละกุมและฉันเนี่ยจะอภัยโทษให้กับพวกท่านทั้งหมดเลย ถามว่าเรามีความผิดเนี่ย ใครจะอภัยโทษความผิดให้กับเรา เรามีความผิดเนี่ยเราทำความผิดเราอาจจะมีการพลาดพลั้งไป นะตามอารมณ์ไปตามชัยฏอนไปตามนับสูงเราไป ถามว่าใครจะเป็นคนยก ความผิดให้กับเรามนุษย์สามารถยกความผิดให้เราได้ไหม นะคนอื่นสามารถยกความผิดให้เราได้ไหมไม่ได้ นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะยกความผิดให้กับเราได้ที่จะอภัยโทษให้ความผิดให้เราได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าฟัสตัฆฟิรูนี พวกทั้งหลายเนี่ยเมื่อมีความผิดแล้วจงขออภัยโทษต่อฉันสิหมายถึงทำการตะบัดตัวสำนึกผิด แล้วขออภัยโทษให้กับฉันอักฟิรละกุมและฉันเนี่ย จะอภัยโทษให้กับเขา ให้กับพวกท่านทั้งหมดเลย ในสิ่งที่พวกท่านเนี่ยทำไม ในสิ่งพวกท่านเนี่ยได้เกินเลยไปหรือได้พลาดพลั้งไป นะครับ ที่พวกท่านได้ทำกันไป นะถ้าพวกท่านเนี่ยขออภัยโทษต่อฉัน ฉะนั้นไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะอภัยโทษให้กับพวกท่านได้นอกจากฉันเท่านั้น อักฟิรละกุมยาอิบาดีโอ้ปวงบ่าวของฉัน ฉันจะอภัยโทษให้พวกท่านถ้าพวกท่านเนี่ยขอการอภัยโทษต่อฉัน นะครับหะดีษนี้พี่น้องเป็นหะดีษที่ยาวพอสมควร ซึ่งก็ต้องใช้การ อธิบายที่ยาวนะครับซึ่งผมเองก็ได้หยิบยกมาในบางส่วนบางตอนของหะดีษ ความจริงก็มียาวกว่านี้นะครับซึ่งเวลาตรงนี้มันก็จำกัดพี่น้องครับฉะนั้นก็ขออธิบายนะครับคำพูดคุตบะห์นะครับของเชคดอกเตอร์อับดุลลอฮ์ อัลยูฮานีเนี่ยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับซึ่งผมเองก็ได้อธิบายในแค่ไม่ถึงครึ่งของหะดีษตรงนี้ นะซึ่งเป็นหะดีษที่ อธิบายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์และบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทุกคนเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการไปยังอัลลอฮ์ทั้งหมด นะครับไม่มีใครที่สามารถที่จะอยู่นอกเหนือจากการ ครอบคลุมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยเรานั้นเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อยและก็ต้องการไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดต้องการไปยังอัลลอฮ์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเสื้อผ้า เรื่องของการชี้นำเราต้องขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอฝากนะครับการสรุปความหมายคุตบะห์นะครับของเชคดอกเตอร์อับดุลลอฮ์อัลยูฮานีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.